ข่าวล่าสุดเลยนะคะ ถ้าย้อนกลับไปปลายปีที่แล้วจำได้ไหมคะ คดีที่มีคนมาโพสต์ข้อความบูลลี่น้องโนล่า
ค่ะ อาจำได้จำได้
ลูกสาวของนางเอกชื่อดังนะคะ คุณเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วนะคะ คือถ้าย้อนกลับไปนะคะ นี่คือภาพปลายปีที่แล้วเมื่อเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นางเอกชื่อดังนะคะ คุณเจนี่เดินทางไปแจ้งความเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดค่ะ ที่คอมเมนต์ข้อความบูลลี่ลูกสาวน้องโนล่าตอนนั้นโอ้โหเยอะมากจริงๆเนาะที่เราเคย
อืม
เยอะใจร้ายมากเลยแต่ละ
รายงานข่าวไป
ใช่
ข้อความอะ
จริงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจได้ตามตัวผู้ต้องหาได้1คนแล้วนะคะคุณผู้ชม
อืม
แต่อย่างที่ทราบนะคะ ช่วงนี้คุณเจนนี่แล้วก็สามีรวมไปถึงลูกสาวเนี่ยค่ะ เดินทางไปพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะ คุณปู่คุณย่าพ่อแม่ของสามีเลยเป็นตัวแทนค่ะ เดินทางไปที่สน.วังทองหลางดังภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ ไปเจอคู่กรณีคุณผู้ชมนะคะ คือตั้งใจมาคือทำหน้าที่พ่อแม่และปู่ย่าปกป้องครอบครัวของลูกเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของคุณมิกกี้ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังจากที่ได้พูดคุยกับคู่กรณีนะคะ บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ ยกมือไหว้และขอโทษค่ะ ยืนยันว่าเป็นเพียงลูกเพจที่เข้าไปคอมเมนต์ในเพจต้นเรื่อง พอถามว่าเอาแล้วไปคอมเมนต์อย่างนั้นทำไมเขาตอบยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมเขาบอกว่าเห็นเพื่อนด่าก็เลยด่าตาม
อืม ว่าไง บ้าเหรอ
เฮ้ยไม่ได้นะ
ซึ่งคำตอบ
เออไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเหรอ
คุณแม่คุณ
เออ
ใช่คุณแม่คุณมิกกี้บอกว่าคือมันง่ายไปคุณตอบอย่างนี้ไม่ได้มันเยียวยาจิตใจอะไรไม่ได้เลยค่ะ
คือ
ท้ายที่สุดนะคะ ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายค่ะก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
คือมีหลายคนเข้ามาติดต่อไกล่เกลี่ยนะคะ ก็มีคนที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ไม่ออกหมายจับนะคะแต่คนที่เข้ามาติดต่อแบบนี้ค่ะ
อืม
คือมันตามกระบวนการตามกฎหมาย แต่คนนี้คือนิ่งเฉยก็เลยต้องจับมาค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ซึ่งทางครอบครัวยืนยันนะคะ ว่าการดำเนินคดีไม่ได้ต้องการเงินทอง
อืม
อืม
หรือเรียกร้องค่าเสียหายอะไรทั้งสิ้น แต่ต้องการปกป้องคนในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าเวลาเราจะคอมเมนต์ไม่ว่าการแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าใครอะไรยังไงนั้นต้องคิดถึงเงินในบัญชี
ใช
จริง
เพราะว่าสำคัญมากนะคะ
่
เรื่องนี้กฎหมายตรงนี้โอ้โหหนักหน่วงจริงๆ
สมัยนี้เขาตามตัวได้
ใช่
ใช่
นะไม่ว่าคุณจะมี account ปลอมเขาก็สืบได้นะว่าอีเมลคุณน่ะมันเริ่มต้นมาจากอะไร
ค่ะ
ใช่
อย่าทำเลยนะ
จริง
แล้วเนี่ย
คะอืม
กับเด็กอะเด็กที่บริสุทธิ์อะ
ใช
ค่ะ
คือไปคอ่มเมนต์อะไรแบบนี้มันใจร้ายมันโหดร้ายเกินไปเนาะคุณ
ถูก
อืม
เจนี่เขาเลยไม่ยอมไงเขาโดนมันหนักแค่ไหนเขาไม่เคยฟ้องเลยนะ
ต้อง นี่ไง
หัวอกคนเป็นแม่ยอมไม่ได้จริงๆ
เออเป็นดิฉัน
ถูก
นะคะ
ก็ไม่ยอมเอาให้ถึง
ต้อง
เออนะคะอ่ะ
ที่สุด
ค่ะ
คุณผู้ชม